เซลฟี่หน่อยเซลฟี่ยิ้มหน่อยน้องยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สอง
เฮ้ย ไอ้หนู
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่ห้า
สายตา
เดาะสิ่งนี้แค่สิบครั้งเท่านั้นทำได้มีของแถมให้รับคำท้าไหมลูก
รับครับ
มันคือ ยางลบ โอ้โห ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้า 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 สิบ ยูโรครับ กระป๋อง กี่ที
สิบเดียบ
สิบที
ไม่ได้เป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ทรงกลมมันมีมุม
แล้วมันมีเหลี่ยมมุมอ่ะ
มันมีเหลี่ยมมุมอยู่
จังหวะที่เข้าเหลี่ยมนี่คือพลาดเลยครับ
ครับผม
หรือถ้าโดนเหลี่ยมจะต้องไป control กลับมาให้ได้
อืม
สิบครั้งนะยูโร ไปครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบครั้งครับ ใครเล่นบอลใครเคยดูฟุตบอลจะรู้ว่าการเดาะบอลขึ้นลงบันไดยากมาก
มากมากครับ
ๆซึ่งเราขอท้าทายเด็กคนนี้ครับ
โอ้โห
ทีนี้ลูกรับคำท้าไหมครับ รับไหม
รับ
มาประจำที่ครับ
ยากมากยากมาก
ทีนี้ มือห้ามโดนบอลเลยลูกเท้าล้วนๆถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะลูก ระวัง ทีนี้ไปครับ เอาละครับเดาะบอลสร้างจังหวะก่อนนะครับ สร้างจังหวะก่อนอุ้ยขั้นแรกครับ ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่มีการจับเวลาครับ
ชอบตาเขาจังเลย
อุ้ยได้ครับ
เฮ้ย
อุ้ยลุ้นน่ะ
โอ้
ทีนี้อุ้ยใจเย็นลูกอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย ไวมากขาลงครับขาลงครับ
ค่อยลูก
จะลงแล้วครับ โอ้ยผมว่าลงยากอ่ะอุ้ย
อุ้ย อุ้ยแม่นยำมาก
ใจเย็นลูกใจเย็น
ใจเย็นนะ
โอ้ย ลุ้นแทนครับ
อุ้ย
อีกสองขั้นลูก
เฉียบมาก
ใจเย็นใจเย็น
ยอด
พร้อมครับ
หนูต้องเดาะยี่สิบครั้งนะครับ
ครับ
พร้อมนะครับ
ครับ
เตรียมตัว
โอ้ไม่จับบอลด้วย
เฮ้ยเริ่มจากเริ่มจากไม่จับบอลเลยเหรอ
พี่ป๋องกับพี่หอยเห็นใช่ไหมครับว่าน้องไม่ได้โยนบอลใส่เท้า
ครับ
น้องดึงจากพื้น
อันนี้ยากกว่าครับ
ยากยาก
ครับ
ไม่ของผมมาทำมายากกว่าของอันนี้ถือว่าง่ายฮะ
อ๋ออันนี้ง่าย
เออถ้าโยนอันนี้มันจะ
หอย
อ๋อถ้าโยนเราจะกะจังหวะไม่ถูก
ทำให้เรา อ่าจะไม่อันนี้ถือว่าง่ายฮะ
หอยยังเราไม่น่าคุย
พร้อม เตรียมตัวนะลูก
ครับ
ชิงกำแพงยี่สิบครั้ง ไปครับ ดึงบอลขึ้นมาแล้วครับ
ใช้มือจับโอ้โห
หนึ่ง สอง
เบสิกดีมาก
สาม
เฮ้ย เนียนสี่
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
เฮ้ย
สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดอีกสองครั้งครับ เก้าทีเดียวลูก ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบ ยี่สิบ
โอ้โห สุดยอดมากครับน้องก้าวครับแล้ววันนี้โจทย์ของเขาไม่ง่ายเลยครับไม่ใช่แค่เดาะบอลธรรมดาแต่ต้องเดาะบอลข้ามกำแพงใครเล่นบอลจะรู้ว่าแค่
เฮ้ยเก่งนะ
control ball ยากอยู่แล้ว
ยากยาก
จังหวะที่ข้ามกำแพงต้องเดาะให้ลูกบอลโด่งเกินกำแพงแล้วไปเอามาให้ได้บอลห้ามตกพื้นขอกำลังใจพี่ป้างบอกพี่ป้างหน่อยครับอ่ะพี่ป้างดูอยู่อยากบอกพี่ป้างว่า
พี่ปังช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
อ่า มา แน็ก เริ่มครับ ไม่ใช้มือด้วยครับ
โห
เดาะบอลนะครับนี่คือการ control นะครับ ความยากคือกำแพงเนี่ยครับ โอ้โห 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 สุดยอดสุดยอด โอ้โหนะสุดยอดจริง
ไม่ได้ง่ายนะ
เป็นไงบ้างฮะ ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ